นี่สทกาวครับมาควบคุมการทำประตูฟุตบอลนะครับ เป็นประตูเล็กขนาดกลางสูงเมตรยี่สิบครับ
เดี๋ยวเขาก็วางเขาจะไม่บ้าทำบ่อยแต่
กว้าง เมตรห้าสิบอ่าตอนนี้สทกาวมาควบคุมการผลิต
ประตูช่าง
แล้วก็มานอนเฝ้าไม้ประดู่ตอนนี้สทกาวกับสมชายทำประตูฟุตบอลอีกสิบอันแล้วนะครับ ครับขณะนี้ก็ทั้งสมชายและกาวาวนะครับ ก็ช่างช่างเบลนะครับนี่โดยเฉพาะช่างเบลนี่ ช่าง อันดับหนึ่งจังหวัดหนองคายเลยนะครับนี่
สารพัดช่าง
มาทำให้เลยนะครับนี่ เพราะว่าแปดอันนั้นก็เป็นช่างไม่ถึงกับอันดับหนึ่งนะครับนี่ ครับ ตอนนี้ช่างเบลครับนี่ทำประตู อันที่เก้าและสิบ เพราะว่าทำไปสองคู่มันเล็กไปเด็กไม่ชอบนะครับเลยก็ทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับ
ใหญ่ก็ทำมาแล้วใช่ไหม
ครับ อันใหญ่ก็ทำแล้วสองอันสองไอ้สองคู่ ถ้าจะยิงยิงประตูไม่ได้นี่สทกาวกำลังติดต่อให้มาทำสนามรักบี้ทำเป็นโกแบบรักบี้นะครับ มันถึงยิงเข้า
ยังบ่ยังยังบ่อันประตูยังหลายบ่
นี่คือประตูอันที่เก้าที่สิบครับ ครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนางนะครับ
กดไลค์
ช่องเราก็จะทำเกี่ยวกับกีฬาแล้วก็หวยนะครับ
กดไลค์
ไทยบ็อกซิ่งลูกเจ้าแม่สองนางครับ
กด subscribe กดไลค์กดติดตามด้วย
ช่วยกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ช่องเราจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าประตูเสร็จแล้วผมจะ ลงคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ โดยเฉพาะช่างนี่คือช่างเบล ช่างอันดับหนึ่งจังหวัดหนองคายเลยนะครับ นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ นี่ ช่างคนนี้แหละไปทำบ้านให้เสี่ยตุ้ยครับ ครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับนี่